สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอ ตัวแรกก็ไม่รู้จะถ่ายอะไร ก็มาถ่ายวันหยุด วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาวันแรก ก็กะจะไปทำบุญตอนเช้าแต่ว่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกแม่ด่า ไปไม่ทันนั่นก็อีกเหตุผลหนึ่งแล้วก็อีกผลหนึ่งก็คือ ไม่มีใครมาดูแลลูกน้อย ก็ตาย ก็เลยต้องหาคนมาดูก่อน ถึงจะกลับบ้านได้เดี๋ยวดูค่ะ นอนสบายใช่ เห็นไหมเห็นไหม จึ๊ง อร่อยใช่ รกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนเขาเล่นกันหน่อย ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า ก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ มีเวลาว่างวันหยุดนานๆทีก็แบบ ขอไร้จมูก แต่เขียนตาเขียนคิ้วนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย ปกติก็ไปหน้าแบบ มีแต่คิ้ว อะไรก็ได้แต่ขอให้มีคิ้ว วันนี้ก็มีเวลานิดนึงก็ ขอกรีดตาไล้จมูกนิดนึง ปากยังไม่ได้ทาเลยค่ะ หน้าซีดมาก ก็ แยกกันกับพระสวามีนะคะ พี่จอย ก็รายนั้นก็ไปทำความสะอาดบ้าน แล้วก็จะกลับบ้านกัน ก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำอะไรบ้างอยู่บ้าน แต่คาดว่าจะเยอะอยู่ ก็ เป็นห่วงเด็กๆ แล้วก็กลับบ้านไปก็ใช่ว่าจะได้หยุด ก็เลยขอจัดวันนี้เลยเต็มๆ ขอแต่งหน้าบ้างอะไรบ้าง อย่าให้หน้าสดทุกวัน มันไม่มีความสุขค่ะ ก็กลับบ้านไปก็ต้องไปทำการบ้านอีก โอ้ เปล่าค่ะเปล่า รักการเรียนค่ะ ผู้หญิงที่รักการเรียนค่ะ ก็ไร้สาระมามากพอแล้วก็ไปดีกว่า ขอบคุณนะคะ เจอกันวิดีโอถัดไปก็จะถ่ายอะไรไร้สาระแบบนี้นะคะ